บ้านก็บ่รวย เป็นหยังคือใช้เงินเกินโต มาคลิปนี้สิมาเว้าสู่ฟัง ก็อย่าสิให้ประหยัดคักประหยัดแหน่เลยเถาะเนาะ คนเฮาก็ได้แหม ทุกมื้อนี้ปุ๋ยก็ว่าปุ๋ยประหยัดคักละเด้จ้า เห็นเสื้อผ้าที่ใส่บ่นั่นน่ะ ทั้งเบิดชุดนั่นนะคะ 40 บาทเด้นั่น ผ้า20 บาทเนาะจ้ะ บ่แม่น20 บาท แต่แม้ผ้าตัวนี้ซื้อมา 10 บาท เสื้อตัวนี้ซื้อมาตัวละ 20 บาทเนาะจ้ะ ทุกมื้อนี้ก็ว่าประหยัดคักประหยัดแหน่ละเด้จ้า เสื้อผ้ามือหนึ่งก็แทบจะบ่ได้ใส่แล้ว ปานนั้นก็ยังสิมาว่าเฮาใช้เงินเกินโตอยู่เนาะ มื้อนี้ปุ๋ยก็จะมาทำความสะอาดครัวเนาะจ้ะ เห็นแล้วมันขวางหูขวางตานะคะ กลับมาจากถอนมันเนาะจ้ะ ก็คือฟืนพวกนี้ปุ๋ยเทออกจากตะกร้าเนาะจ้ะ เอาตะกร้าไปใส่มันเพื่อที่จะขนขึ้นรถนะคะ บาดที่นี่จ้ะมันรกนะคะ ก็เลยไปหาตะกร้าใหม่มาใส่ ก็มาเข้าเรื่องกันต่อจ้ะ ในทุกๆเดือนเนาะจ้ะ หลังจากที่เงินออกแล้วนะคะ เงินที่ถ่ายคลิปได้นี่ล่ะ ปุ๋ยก็จะซื้อของเข้าบ้านเนาะ พวกของใช้ของสอย ผงชูรส น้ำปลาเนาะจ้ะ แนวที่เฮาผลิตบ่ได้นะแหม ปุ๋ยก็ต้องซื้อนะคะ ผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะจ้ะ ซันไลต์ ยาสีฟันนะคะ แชมพูสระผมเนาะจ้ะ พวกนี้เฮาต้องซื้อทุกเดือนอยู่แล้ว แล้วแฮ่งแต่อยู่กันหลายคนเนาะจ้ะ ก็แฮ่งแต่เปลือง ก็ใช้เบิดไว พวกเครื่องครัวเนาะจ้ะ ผงชูรส น้ำปลา ปุ๋ยก็บ่ได้ซื้อแค่ห่อเดียวนะคะ ในแต่ละเดือนปุ๋ยก็ซื้อเดือนละหลายขวดเนาะ คือจั่งน้ำปลาจั่งซี้ก็ 3 ขวด ก็ซื้อมาตุนไว้เนาะจ้ะ เฮาจั่งบ่ได้ไปซื้อดู๋ เวลาที่เฮาไปซื้อของเนาะจ้ะ มันลดราคาจั่งซี้ก็ซื้อมา ซื้อของใช้แล้วมันก็ต้องซื้อของกินเนาะจ้ะ คนเฮามันก็ต้องมีอยากกินโน่นนี่นั่นบ้างนะคะ แฮ่งแต่เฮาเป็นผู้หญิงเนาะจ้ะ มันต้องมีแนวอยากได้แหละทุกคน แต่ก่อนเคยใช้ครีมในห้างเนาะจ้ะ กระปุกละ 300 400 ฮอด 500 พุ้นก็เคยใช้ ทุกมื้อนี้ใช้ครีมซองละ 49 บาท นี่ปุ๋ยเองปุ๋ยก็ถือว่าปุ๋ยปรับโตลงมาได้หลายเติบแล้วเด้ แต่ก่อนสิไปเที่ยวแต่ละเทื่อเนาะจ้ะ ต้องซื้อชุดใหม่ตลอด ถ่ายรูปลงเฟซบ่เคยซ้ำเด้อ ทุกมื้อนี้ทุกคนถ้าเห็นจากการถ่ายคลิปของปุ๋ยแล้ว คือปุ๋ยใส่เสื้อผ้าโตเก่าๆเดิมๆ ถ่ายซ้ำลบไปลบมาตลอดเลย นี่ปุ๋ยก็ปรับเปลี่ยนเจ้าของไปได้หลายเติบแล้วเด้ค่ะ ยังสิมาว่าเฮาใช้เงินฟุ่มเฟือย ใช้เงินเกินโตอยู่ ไปตลาดแต่ละเทื่อเนาะจ้ะ ซื้อของสดมาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็เบิดเทื่อละ 300 400 เนาะจ้ะ แล้วกับข้าวทุกอย่างที่ซื้อมาเนาะจ้ะ ส่วนมากแล้วก็เอาไว้ถ้าเฮ็ดกินในครอบครัวเนาะจ้ะ เอาไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินไปโรงเรียนจั่งซี้แหม ปุ๋ยก็บ่เคยได้เอามาเฮ็ดกินเล่นส่วนโตเจ้าของจักเทื่อเลยเด้ค่ะ ปุ๋ยบอกเลยนะคะว่าคนที่บ่เคยได้อยู่เป็นครอบครัวใหญ่แบบปุ๋ยจะบ่มีทางเข้าใจเลยค่ะ ถ้าหากว่าอยู่กันแค่ปุ๋ยกับลูกแค่สองคนแค่นี้เนาะค่ะ มันสิเอาหยังมาเปลืองแม่นบ่ อันที่จริงแล้วส่วนโตปุ๋ยเองบ่ค่อยจะได้ซื้ออิหยังกินด้วยซ้ำนะคะ จะกินแหน่ก็แค่น้ำปั่น ชาเขียวแค่นั้นล่ะค่ะทุกคน ขนมปุ๋ยก็บ่ค่อยมัก แล้วปุ๋ยเองปุ๋ยก็บ่แม่นคนที่จะขี้ถี่ในเรื่องของกินค่ะทุกคน กับข้าวกับน้ำอิหยังที่เฮาอยากจะให้พ่อกับแม่กิน ปุ๋ยก็ซื้อมาตลอดเลยค่ะ ถ้าหากว่ามื้อใดเนาะจ้ะ ปุ๋ยเอาเงินไปซื้อเหล้ายาปลาปิ้งเนาะจ้ะ สำมะเลเทเมา หรือว่าไปเฮ็ดอิหยังที่มันไร้สาระบ่เกิดประโยชน์นะคะ มื้อนั้นจั่งมาว่าปุ๋ยค่ะ คือปุ๋ยเองปุ๋ยก็ยอมเสียสละทุกอย่างนะคะ ให้ครอบครัวค่ะทุกคน ปุ๋ยเว้าอีหลีเลย ปุ๋ยก็เลยบ่ทันได้เข้าใจอยู่ค่ะ คำว่าปุ๋ยใช้เงินเกินโต ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ มันเป็นจั่งใดน่ะนะ ปุ๋ยก็บ่เข้าใจ จะต้องให้ปุ๋ยประหยัดกว่านี้อีกบ่คะ หรือว่าจั่งใด เว้ามาแล้วก็เมื่อยเนาะจ้ะ เรื่องเงินบ่เข้าไผออกไผนะคะ ทุกคน บ่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นผัวเป็นเมียเป็นอิหยังกันทางนั้นก็ซ่างเนาะจ้ะ ทางที่ดีก็คือการเพิ่งพาเจ้าของค่ะ ดีที่สุดนะคะ คนเฮาล้มได้เนาะจ้ะ แต่ว่าต้องลุกให้ไวนะคะ เพิ่งพาเจ้าของให้มันได้ไวที่สุดค่ะทุกคน คลิปนี้อาจจะดูเคร่งเครียดแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ แต่ว่าก็อยากระบายนะคะ ทุกคน เก็บไว้คนเดียวมันก็อัดอั้นเนาะจ้ะ บ่มีคนเว้านำเด้ ปุ๋ยเองปุ๋ยก็บ่ค่อยมีหมู่ เก็บเมี้ยนครัวเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ ก็จะมาดังไฟนึ่งข้าวนะคะ มื้อนี้ยังคิดเมนูกับข้าวบ่ทันได้ออกอยู่จ้ะ สิ่งที่ยากที่สุดในการใช้ชีวิตของปุ๋ยแต่ละมื้อ ทุกคนฮู้บ่ว่าคือหยัง คือการเฮ็ดกับข้าวค่ะ ปุ๋ยคิดทุกมื้อนะคะ ว่ามื้อนี้ปุ๋ยสิเฮ็ดกับข้าวอิหยังให้พ่อกับแม่กิน เฮ็ดอิหยังให้ลูกกิน ถ้าผัวมาสิเฮ็ดอิหยังให้ผัวกิน มีผู้ใดเป็นคือกันกับปุ๋ยบ่จ้า คือการที่เฮาเป็นแม่บ้านอยู่บ้านมันก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะค่ะทุกคน ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ สู้ให้ปุ๋ยออกไปเฮ็ดงานนอกบ้านจะบ่ดีกว่าบ่ ปุ๋ยว่าแบบนั้นง่ายกว่าหลายเลย ถ้าผู้ใดคิดว่าการมาอยู่บ้านเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะจ้า มันง่ายนะคะ มาโลด ปุ๋ยเชื่อว่าคนที่เคยใช้ชีวิตอยู่คนเดียว บ่เคยแบบมาอยู่เป็นครอบครัวใหญ่แบบปุ๋ย จั่งใดก็มาอยู่แบบปุ๋ยบ่ได้ค่ะ บางเทื่อเนาะจ้า เรื่องในครอบครัวเนาะจ้า เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ ปุ๋ยก็พยายามแล้วค่ะ ที่จะแบบบ่เล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ปุ๋ยก็พยายามเล่าแบบซอฟต์ๆที่สุดแล้วนะคะ เอาเป็นว่าปุ๋ยเว้าให้เจ้าของเข้าใจแค่คนเดียวแค่นั้นก็พอเนาะจ้า คลิปนี้คือว่าปุ๋ยออกมาระบายในโตของปุ๋ยเองนะคะ เพื่อที่จะแบบว่ามันจะบ่ได้อัดอั้นอยู่ในใจของปุ๋ยเนาะจ้า การใช้ชีวิตง่ายๆอยู่ต่างจังหวัดเนาะค่ะ มันก็บ่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะทุกคน บางเทื่อมันก็มีเรื่องราวนู่นนี่นั่นแหละค่ะ เข้ามารบกวนจิตใจของเฮาอยู่บ้างนะคะ แต่ปุ๋ยก็ถือว่าปุ๋ยยังโชคดีค่ะ ที่ได้อยู่ตามท่งไร่ท่งนาแบบนี้นะคะ เพราะว่าสถานที่หม่องนี้ที่ปุ๋ยอยู่นะคะ ปุ๋ยรู้สึกว่าปุ๋ยมีความสุข แล้วมันสามารถฮีลใจของปุ๋ยได้ดีมากๆเลย บ่ว่าปุ๋ยจะเมื่อยหรือว่าปุ๋ยจะท้อส่ำใดนะคะ พอปุ๋ยได้แนมเห็นอิหยังหลายๆอย่างอยู่หม่องนี้นะคะ มันเฮ็ดให้ปุ๋ยมีกำลังใจในการสู้ต่อค่ะ หลังจากที่ค้างหม้อข้าวไว้แล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ ปุ๋ยก็จะมาหาเก็บขยะรอบๆเถียงนาเฮานะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าบ้านปุ๋ยนี่ฝนตกทุกมื้อนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ตะเว็นบ่าย เริ่มมาอีกแล้วนะคะ ฟ้าแหล่มาแล้วนะคะ มื้อนี้ก็ตกค่ะ ตกทุกมื้ออีหลี พวกนี้ก็จะเป็นต้นกล้าที่ปุ๋ยเพาะไว้เนาะจ้ะ ก็จะมีฟักทองนะคะ บักเขือเทศเนาะจ้ะ บักงอเงี้ยวนะคะ บักงอเงี้ยวนะ บักบวบงูน่ะนะคะ บ้านปุ๋ยเอิ้นว่าบักงอเงี้ยว อันนี้ก็จะมีฟักทองญี่ปุ่นนะคะ ฟักทองน้ำเต้าค่ะ แล้วก็ฟักทองลูกผสมนะคะ ปุ๋ยเพาะไว้อย่างละนิดละหน่อยนะคะ ทุกคน อยากจะเอาขึ้นค้างค่ะ ฟักทองต้นนี้สงสัยสิบ่รอดแล้วล่ะจ้ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยบักเขือเครือเนาะจ้ะ โอ้ แม่นเบี้ยบักเขือส้มนะคะ บักเขือเทศเนาะจ้ะ น่าจะเป็นพันธุ์สีดานะคะ ปุ๋ยก็จำบ่ได้แล้วค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเมลอนเนาะค่ะ ปุ๋ยเพาะไว้นะคะ ปลูกมันก็งอกอยู่ดอกค่ะทุกคน แต่ว่ามันสิใหญ่ให้ได้เก็บบ่เนาะจ้ะ ปุ๋ยก็กำลังสั่งถุงปลูกแสนดีมาอยู่เนาะจ้ะ สั่งเป็นแบบถุงขนาดใหญ่มาเลยนะคะ เพราะว่าจะมาปลูกบักพริกนำเนาะค่ะ ปลูกบักเขือนำนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะค่ะ ก็เลยว่าจะลองปลูกใส่ ถุงปลูกเบิ่งนะคะ เพราะว่ามันจะได้แบบว่าระบายน้ำได้ดีเนาะจ้า พออาหารแลงมาเด้ บัดทีนี้ทุกคน นึ่งข้าวเสร็จแล้วก็บ่มีกับข้าวเนาะจ้า ก็เลยมาเก็บอันนี้นะคะ บักแตงไทยค่ะ มันเกิดอยู่หน้าโรงเรือนตั๊กแตนนะคะ ตอนนี้มีหน่วยอยู่สองหน่วยเนาะค่ะ ปุ๋ยก็เลยจะเก็บมาตำหน่วยหนึ่งนะคะ อีกหน่วยหนึ่งหัวเริ่มเหลืองแล้วค่ะ ก็เลยว่าจะเก็บไว้ให้เขาแก่เนาะจ้า เพื่อที่จะกินผลสุกของเขา นี่แหละค่ะทุกคน อันที่จริงแล้วบ้านปุ๋ยนี่คือกินกับข้าวง่ายๆเลยนะคะ ในลักษณะของแบบผู้ใหญ่เนาะ ผู้ใหญ่แบบปุ๋ยนี่ก็คือแบบตากับยายจั่งซี้นะคะ ปุ๋ยเฮ็ดหยังตากับยายก็กินได้เบิดนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่ากินง่ายอยู่แล้ว มื้อนี้เฮาก็จะตำแตงเนาะจ้า กินกับทอดไข่นะคะ แล้วก็ทอดลูกชิ้นให้บักหล้าไอดีเฮาคือกันนะคะ หลานชายก็ถ่ากินข้าวนำเนาะจ้า นี่แหละค่ะ ปุ๋ยก็ว่าบ้านปุ๋ยก็ประหยัดที่สุดแล้วเด้ ปุ๋ยว่า มันบ่มีผู้ใดกินหมูกินเนื้อกินไก่ได้ทุกคาบดอกจ้า ในขณะที่ปอกเปลือกบักแตงอยู่นี่ คือบักแตงส่งกลิ่นหอมอะค่ะทุกคน มันมีความหอมแบบพิเศษเด้แตงไทยนี่ เวลาแต่ละมื้อก็ผ่านไปเร็วแฮงคักเนาะจ้า แป๊บๆก็ว่าค่ำแล้วเนาะจ้า นอนแค่แป๊บเดียวพัดว่าแจ้งนึ่งข้าวอีกแล้วนะคะ ปุ๋ยเองปุ๋ยก็อายุหลายขึ้นไปนำทุกมื้อแล้วเนาะค่ะ โอ้ย บ่อยากจะคิดเลยนะคะ บ่อยากจะบอกอายุจริงเลย พออายุฮอดเลข 3 เนาะค่ะ ปุ๋ยก็ลืมไปเลยนะคะ ว่าปีนี้ปุ๋ยอายุเท่าใดแล้ว ปีนี้ปุ๋ยลืมวันเกิดเจ้าของไปเลยค่ะทุกคน ปุ๋ยเกิดตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาพุ้นน่ะ คาตั้งแต่เฮ็ดเวียกนะคะ ก็เลยลืมไปเลย ผ่านไปตั้งว่า 2 มื้อพุ้นจ้ะ ปุ๋ยจั่งจำได้ ว่าสิให้ทุกคนลองทายอายุปุ๋ยเบิ่งนะคะ แต่ว่าปุ๋ยว่าบ่ต้องทายดอกจ้า ย้านรับบ่ได้นะคะ หน้าแฮ่งแต่เฒ่าอยู่เนาะจ้า ตากแดดนำคู่มื้อคู่มื้อนะคะ มื้อนี้เฮาก็จะใส่เป็นพริกแห้งเด้อจ้า เพราะว่าพริกสดเบิดแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งมันก็มืดแล้วเนาะจ้า คร้านจะย่างไปหานะคะ มื้อนี้ก็จะตำแตงแบบบ้านๆง่ายๆคือเก่าล่ะจ้า บักเขือเทศก็จะบ่ได้ใส่เด้อจ้า เพราะว่ามันบ่มีนะคะ เฮาก็เลยบ่ใส่ค่ะ ปกติตั้งแต่สมัยที่ปุ๋ยเป็นเด็กน้อยนะคะ พ่อกับแม่ตำให้กินบ่เคยได้ใส่บักเขือเทศจักเทื่อนะคะ มีแต่ตำง่ายๆบ้านๆค่ะ ใส่ผงชูรส น้ำปลา ปลาแดกเนาะจ้า บีบบักนาวหวดลงไปแค่นั้นเลยนะคะ ขอแค่ให้ได้กินบักนาวค่ะ แตงไทยนี่นะคะ ตำง่ายค่ะ ใส่แค่นี้ก็แซ่บแล้วนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ตำส้มของเฮานะคะ ตำส้มเพิ่นว่าตำบักแตงจ้า ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน กับข้าวแลงของปุ๋ยนะคะ ง่ายๆค่ะ ตำแตงทอดไข่นะคะ แล้วก็ทอดไส้กรอกเนาะจ้า ก็จะมีเห็ดเผาะต้มเนาะจ้า อยู่ในหม้อนะคะ มื้อนี้ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้า ถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆส่ำนี้นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยก็ขอตัวลาทุกคนไปกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ จั่งใดปุ๋ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำแหน่เด้อจ้า